สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจดังนี้ วันนี้เวลา เก้านาฬิกาสี่นาที สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปยังคณะวิทยาศาสตร์ สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง เขตลาดกระบังกรุงเทพมหานคร ในการนี้ได้พระราชทานถ้วยรางวัล แก่ผู้ชนะเลิศการประกวดโครงงานวิทยาศาสตร์ ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย จากนั้นทรงเปิดแพรคลุมป้าย อาคารพระจอมเกล้า ซึ่งคณะวิทยาศาสตร์จัดสร้างขึ้นเพื่อเทิดพระเกียรติและรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ สี่ พระบิดาแห่งวิทยาศาสตร์ไทย โดยได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระราชทานชื่ออาคารว่า อาคารพระจอมเกล้า เป็นอาคารสูง แปด ชั้น มีพื้นที่ใช้สอยรวมกว่า สองหมื่น ตารางเมตร ประกอบด้วยห้องเรียน ห้องปฏิบัติการ และห้องทำงานวิจัย โอกาสนี้ทอดพระเนตรนิทรรศการ วิทยาศาสตร์ก้าวไกลด้วยสเต็ม ซึ่งนักศึกษาจากคณะต่างๆของสถาบันร่วมจัดขึ้น ระหว่างวันที่ สิบสี่ ถึง สิบเจ็ด สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เนื่องในโอกาสสัปดาห์วิทยาศาสตร์แห่งชาติ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า จัดแสดงผลงานวิจัย ผลการดำเนินงานโครงการตามพระราชดำริ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี อาทิ โครงการมหาวิทยาลัยเด็ก โครงการโรงเรียนต้นแบบการเรียนรู้ทางวิทยาศาสตร์และสิ่งแวดล้อม และโครงการบัณฑิตคืนถิ่น โครงการระบบไฟฟ้าส่องสว่างสาธารณะ พลังงานแสงอาทิตย์เพื่อชนบท และโครงงานวิทยาศาสตร์ ที่ได้รับรางวัลชนะเลิศระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย นอกจากนี้ยังมีการแสดงผลงานทางวิชาการ และการสาธิตการทำงานของนวัตกรรมพลิกคุณภาพชีวิตกว่า สามสิบ โครงการ โดยผลงานวิจัยที่จัดแสดงจำนวนกว่าครึ่ง ได้รับรางวัลดีเด่นในการประกวดสิ่งประดิษฐ์ทางวิทยาศาสตร์ และมีการจดสิทธิบัตรเรียบร้อยแล้ว เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จลงณอาคารชัยพัฒนาสวนจิตรลดาพระราชวังดุสิต พระราชทานพระราชวโรกาสให้คณะบุคคลต่างๆเฝ้าทูลละอองพระบาทตามลำดับดังนี้ นายสมเกียรติชอบผล ประธานกรรมการมูลนิธิสมาน คุณหญิงเบญจาแสงมะลิและคณะ มูลนิธิสมาน คุณหญิงเบญจาแสงมะลิ นำพระสงฆ์และบุคคลผู้มีผลงานดีเด่น ที่ได้รับการคัดเลือกประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า จากมูลนิธิเฝ้ารับถวาย และเฝ้าทูลละอองพระบาท รับพระราชทานเข็มเชิดชูเกียรติ และประกาศเกียรติคุณของมูลนิธิดังนี้ สาขาพระสงฆ์ได้แก่ พระนิโรธรักขิต เจ้าอาวาส ผู้บริหารการศึกษาได้แก่นายธนกรชัยกุลผู้อำนวยการวิทยาลัยอาชีวศึกษาอุบลราชธานีอำเภอเมืองอุบลราชธานีจังหวัดอุบลราชธานี สาขาครูภาษาไทยได้แก่นางทิติยาทองจันทร์ครูโรงเรียนเซนต์โยเซฟเกาะสมุยอำเภอเกาะสมุยจังหวัดสุราษฎร์ธานี สาขาครูสังคมศึกษาได้แก่นางเตือนใจสมคิดครูวิทยาฐานะชำนาญการพิเศษโรงเรียนแกลงวิทยาสถาวรอำเภอแกลงจังหวัดระยอง สาขาการศึกษาก่อนประถมศึกษาได้แก่นายไพบูลย์ปราณีครูวิทยาฐานะชำนาญการพิเศษโรงเรียนชุมชนบ้านทุ่งน้อยพิพัฒน์โสพลวิทยาอำเภอโพทะเลจังหวัดพิจิตร สาขาการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยได้แก่นายเฉลิมคงอุบลผู้ใหญ่บ้านหมู่สิบบ้านเหล่าน้อยอำเภอเมืองมหาสารคามจังหวัดมหาสารคาม จากนั้นพระราชทานพระราชวโรกาสให้นายสมดีคชายั่งยืนผู้ว่าราชการจังหวัดชุมพรนำข้าราชการและผู้นำกลุ่มเกษตรกรจังหวัดชุมพรเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายผลผลิตทางการเกษตรและผลิตภัณฑ์ชุมชนของจังหวัดชุมพร ต่อจากนั้นพระราชทานพระราชวโรกาสให้นายเดวิดคาทรูธผู้อำนวยการสำนักงานภูมิภาคเอเชียและแปซิฟิกโครงการอาหารโลกแห่งสหประชาชาติเฝ้าทูลละอองพระบาทกราบบังคมทูลเกี่ยวกับการเตรียมความพร้อมและการศึกษาในช่วงเวลาภัยพิบัติก่อนที่จะทรงแสดงปาฐกถาในหัวข้อการศึกษาในช่วงเวลาภัยพิบัติซึ่งชมรมผู้รับพระราชทานทุนมูลนิธิอานันทมหิดลจะจัดขึ้นในวันที่ ยี่สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ณ ศาลาดุสิตดาลัยสวนจิตรลดาพระราชวังดุสิต เวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบหกนาทีสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปทรงเปิดงานนิทรรศการภาพถ่ายแห่งแผ่นดินประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ณ ศูนย์การค้าเดอะสตรีทรัชดาเขตดินแดงกรุงเทพมหานคร ในการนี้พระราชทานถ้วยรางวัลพระราชทานแก่ผู้ชนะการประกวดภาพถ่ายแห่งแผ่นดินประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้าครั้งที่ยี่สิบเก้า
ชาติแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์
ประกอบด้วยถ้วยรางวัลพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
และบริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน ในฐานะผู้จัด
ในหัวข้อตื่นศักราช
รวมถึงผู้ร่วมสนับสนุน
ถ้วยรางวัลพระราชทานของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ
รางวัลถ้วย พระราชทานสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมเฝ้าฝ่าละอองพระบาทหัวข้อตื่นตระหนกได้แก่นางสาวพัชรีไหลชูชัย
ในหัวข้อตื่นตา ถ้วยรางวัลพระราชทานของสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร
อันดับหนึ่งเหรียญทองเกียรติยศจำนวนหกรายได้
ในหัวข้อตื่นไฟ ถ้วยรางวัลพระราชทานของสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีในหัวข้อตื่นตระหนก ถ้วยรางวัลพระราชทานของสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีในหัวข้อตื่นตัว และถ้วยรางวัลพระราชทานของทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีในหัวข้อตื่นตูม งานนิทรรศการภาพถ่ายแห่งแผ่นดินประจำปี สองพันห้าร้ ห้าสิบเก้า จัดโดยสมาคมถ่ายภาพแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ร่วมกับบริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน ระหว่างวันที่ สิบห้าถึงยี่สิบสาม สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เพื่อส่งเสริมให้เกิดกิจกรรมในวงการถ่ายภาพ ซึ่งจะสร้างสีสันและแรงบันดาลใจแก่ผู้สนใจการถ่ายภาพทุกระดับ เป็นการเปิดโอกาสให้นักถ่ายภาพและประชาชนทั่วไปที่สนใจในการถ่ายภาพ ได้มีเวทีที่จะแสดงออกถึงความสามารถและเผย กรุณาธิคุณจากสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานหัวข้อในการประกวดภาพถ่ายจำนวน หก หัวข้อ ประกอบด้วย ตื่นศักราช ตื่นตา ตื่นไฟ ตื่นตระหนก ตื่นตัว และตื่นตูม รวมผลงานที่ส่งเข้าประกวด สามพันห้าร้อยหกสิบเก้า ภาพ จากช่างภาพ ห้าร้อยยี่สิบเก้า คน